บัดนี้ถึงเวลา พวกเราจะได้พบกับ ผลงานกลุ่มดาว ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอธิตยานาริกุลค่ะ วันนี้หนูมาในกลุ่มดาวคนยิงธนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรยุทธ์ ห่วงผิว วันนี้ผมมาในกลุ่มดาวนกยูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิยาพาเรืองค่ะ วันนี้หนูมาในกลุ่มดาวนกอินทรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรยุทธ์สุขครับ ผมมาด้วยกลุ่มดาวนกกิริครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปมิกาประสงค์สุขค่ะ หนูมาในกลุ่มดาวม้าครึ่งคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนเดชพาเรืองครับ มาในกลุ่มดาวมังกรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชาภาสุจริตค่ะ หนูมาในผลงาน กลุ่มดาวมังกรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอารพัฒน์ หนึ่งคำมีครับ ผมมาในผลงานกลุ่มนกฟีนิกซ์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญญามั่นใจค่ะ มาในผลงานกลุ่มดาวสุนัขจิ้งจอกค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจสันบุญเจมครับ มานำเสนอแมวป่าครับ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตนุพรนารีโชคค่ะ วันนี้หนูมาในกลุ่มผลงานแถบทะเลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิยนต์พาคำครับ ผมมาในกลุ่มดาวมังกรครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทรัพย์อนันต์ ทรัพย์มูล หนูมาในกลุ่มดาวนกยูงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันทุชากุลบุตรค่ะ วันนี้หนูมาในกลุ่มดาว หมาป่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงป้องขอญาตเก่า ผมมาในผลงานแมวป่า
But it's absolute best.
บ๊ายบายค่ะ